สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ The People Show ทุกเช้าวันเสาร์แบบนี้นะคะ ตั้งแต่ 7 โมงถึง 8 โมง แล้วก็สำหรับวันนี้ค่ะ อยู่กับโอแล้วก็คุณเป้ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะอยากจะชวนท่านผู้ชมดูข่าวดีเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะฮะว่าทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยล่าสุดคือสามารถเจาะบ่อน้ำบาดาลลึกได้มากกว่า 1,000 เมตร ได้เป็นครั้งแรกของประเทศไทย
โห
และไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะฮะลึกขนาด 1,000 เมตร หรือ 1 กิโลเมตรเนี่ยครั้งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะฮะจุดที่ไปขุดเจาะกันเนี่ยอยู่ที่แอ่งโคราชจังหวัดขอนแก่นนะครับพอขุดเจาะลงไป
อืม
เจอชั้นน้ำจืดคุณภาพดีสะอาดถึง 7 ช่วงชั้น ตั้งแต่ระดับความลึกนะฮะ180 เมตรนี่ก็เจอละ ไปจนถึง 990 เมตรครับ และเตรียมนำมาใช้ได้มากถึง 100 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวนำมาใช้กันนะฮะแก้ปัญหาภัยแล้งขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภคการเกษตรอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและภาคบริการด้วย และจะขยายไปยังเขตเศรษฐกิจพิเศษและพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยครับเดี๋ยวฟังรายละเอียดเรื่องนี้หน่อยครับ
บ่อบาดาลบ่อนี้นะครับเป็นบ่อของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลที่มาเจาะสำรวจแล้วนำไปใช้ประโยชน์นะครับซึ่งเป็นบ่อที่มีความลึกมากที่สุดของประเทศไทยบ่อแรกซึ่งบริเวณนี้เดิมทีแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่ที่หาน้ำยากปัจจุบันเนี่ยกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ยก็ได้เข้ามาเจาะเพื่อจะหาแหล่งน้ำให้กับประชาชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่แล้งซ้ำซากนะครับบริเวณนี้ก็เป็นขอบแอ่งของนครราชสีมานะครับ ขณะนี้เราได้ค้นพบน้ำแหล่งใหม่ ถ้าเราพบแหล่งน้ำขนาดมหาศาลขนาดนี้ เราแสดงว่าประเทศไทยยังมีน้ำใต้ดินนะครับซึ่งจากข้อมูล น้ำใต้ดินเนี่ยมีมากกว่าน้ำผิวดินหลายสิบเท่านะครับจำนวนมหาศาล ถ้าเราพบน้ำจืดขนาดใหญ่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคนไทยทั้งประเทศที่เราสามารถจะพัฒนาน้ำซึ่งมีมากกว่า เขื่อนนะครับ หลายเขื่อนนะครับโดยที่เราจะต้อง ไม่ต้องลงทุนในการก่อสร้างเขื่อนแล้ว ไม่ต้องไปเวนคืนเสียที่ดิน หลังจากนั้นกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ย จะเร่งเจาะสำรวจประมาณสัก 3-4 หลุมนะครับ หลังจากนั้นก็จะพัฒนาน้ำนะครับที่มีความลึกในระดับ600 เมตรนะครับขึ้นมาให้ประชาชนได้ใช้ประโยชน์ในช่วงฤดูแล้งโดยเฉพาะน้ำอุปโภคบริโภคนะครับอย่าลืมว่าน้ำบาดาลเนี่ย เป็นน้ำที่สะอาดคุณภาพดีเพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนได้ใช้น้ำที่สะอาดคุณภาพดีเนี่ยก็จะทำให้สุขภาพดีไปด้วยนะครับวันนี้ผมถือว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยรัฐบาลหรือกระทรวงทรัพย์เนี่ย ก็พบแหล่งน้ำที่อันสำคัญนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเร่งดำเนินการจุดอื่นต่อไปครับ
ซึ่งขั้นตอนจากนี้นะคะก็จะมีการทำบ่อให้เรียบร้อย ใช้เวลาประมาณ 2 เดือน เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลคุณภาพดี ศักยภาพสูงขึ้นมาเพื่อใช้การอุปโภคบริโภคขนาดใหญ่ให้กับประชาชน ในตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ได้มีน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคไม่น้อยกว่า 10,000 คนเลยค่ะ
โอ้ฟังแนวคิดนะฮะเรื่องการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลจากท่านอธิบดีแล้วโอ้โหผมก็เพิ่งทราบนะว่าน้ำใต้ดินเนี่ยมีมากกว่าน้ำผิวดินหลายเท่าเลยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ